เอ้า ลูกสาวว่าไงคะลูกสาว ลูกสาวว่าไงคะ ว้าย ลูกสาวเรา เอา มัง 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 <laughs> น่ากลัวจังวะมัง
ว่าไงจ๊ะ
มังทำไปทั่วเนาะ ว่าไงคะลูกสาว ลูกสาวพ่อ ลูกสาวคะลูกสาว โอ้ย คักเนาะ ลูกสาวกว่า พุ้นนะ พุ้นนะ
มาแต่งหน้าตอนตี 3 กันจ้า
แต่งหน้าตอนตี 3 เอาตบ ตบ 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 เอาหยอดอะไรนะ
ไม่รู้ ต่อไปลงเซรั่ม
โอ้ย มังเอ้ย
ทาลิป
พุ้นนะ พุ้นนะ
ต่อไปก็ อีสน้ำเกลือ
กินเหรอ กิน กิน กิน
ต่อไปเราจะมาบำรุงหน้ากันก็คือ เราจะใช้รองพื้นในการบำรุงหน้า ส่วนกันแดดเราจะเอามาทาปาก เสร็จแล้วก็หวีผม
คักเนาะ
เรียบร้อย
นอนได้ยัง
นอนได้แล้ว
ดูจมูกก่อนเถอะ
เบื่อ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย